สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ก็ประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับชุดลุยศึกคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ นะครับที่จังหวัดสงขลานะครับโดยทางมาซาดะอิชิอินะฮะกุนซือใหญ่ของทีมนะครับก็ได้มีการประกาศรายชื่อนะครับ ยี่สิบสาม นักเตะนะครับชุดทำการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ที่จังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทั้งหมดก็มี ยี่สิบสาม รายชื่อดังต่อไปนี้นะฮะเริ่มที่ผู้รักษาประตูนะครับก็มีปฏิวัติคำใหม่นะครับจากสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดสลานนท์อนุอินทร์สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดกรกฎพิพัฒน์นัดดาสโมสรระยอง เอฟ ซี ต่อด้วยแผงกองหลังนะครับมีชื่อของนิโคลัสมิเคลสันนะครับจากสโมสรโอเดนเซ่โบคับโจนาธานเข็มดีสโมสรราชบุรี เอฟ ซี อภิสิทธิ์โสรดานะครับราชบุรี เอฟ ซี นะครับนี่ก็ถือว่ามีชื่อเข้ามาเป็นนักเตะทีมชาติไทยนะครับในฐานะทีมชาติไทยหน้าใหม่นะครับนอกจากนี้ก็มีชื่อของเอเลียสดอลเลาะนะครับจากสโมสรบาหลียูไนเต็ด สุพนันท์บุรีรัตน์สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เฉลิมศักดิ์อักขีการท่าเรือ เอฟ ซี ทรงวุฒิใคร่ควรสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดและสัจลักษณ์ไหประโคนนะครับจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับขณะที่แผงมิดฟิลด์หรือกองกลางนะครับได้ชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับจากสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับกลับมาสร้างสรรค์เกมรุกอีกครั้งนะครับรวมไปถึงมีเจริญศักดิ์วงกรนะครับเพื่อนร่วมทีมของชนาธิปนะครับจากสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดวีรเทพป้อมพันธ์ครับจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดอนันต์ยอดสังวานนะครับปีกจอมเลื้อยจากลำพูนวอริเออร์วิลเลียมเวเดเชอร์ครับจากอุทัยธานี เอฟ ซี ชานรงค์พรหมศรีแก้วครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะครับจากชลบุรี เอฟ ซี คาคณะคำยกครับอีกหนึ่งมิดฟิลด์ของเมืองทองยูไนเต็ดและวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับการท่าเรือ เอฟ ซี รวมถึงชื่อของเอกฤทธิ์ปัญญานะครับจากสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์นะครับของลีกญี่ปุ่นนะครับก็ติดโผเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นการติดทีมชาติอย่างต่อเนื่องอีกครั้งของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับส่วนกองหน้านะครับก็มีดาวดังติดมาทั้งหมดสามคนด้วยกันนะครับก็ประกอบไปด้วยสุภชัยใจเด็ดนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุพนัทเหมือนตาครับจากสโมสร โอ เอช ลูเวนในลีกเบลเยียมนะครับและปรเมศอาจวิไลนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับส่วนโปรแกรมฟุตบอลคิงส์คัพนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับของทีมชาติไทยรายการนี้นะครับในนามของทีมชาติชุดใหญ่นะครับก็เริ่มนัดแรกนะครับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยคู่ของทีมชาติไทยนะครับจะเล่นในเวลา สองทุ่มตรงนะครับหรือ ยี่สิบนาฬิกานะครับพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับส่วนคู่ สี่โมงครึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับซีเรียนะครับพบกับทาจิกิสถานนะฮะ อันดับโลกนะครับทางทีมชาติไทยเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านนะครับก็อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยของโลกนะครับจากการจัดอันดับล่าสุดฟิลิปปินส์หนึ่งร้อยสี่สิบแปดของโลกส่วนซีเรียครับเก้าสิบสองของโลกขณะที่ทาจิกิสถานนะครับอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยสามของโลกนะครับก็ถือว่าเป็นอันดับโลกที่ค่อนข้างที่จะไม่ห่างกันมากนักนะครับสำหรับรายการฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ห้าสิบครั้งนี้นะครับจากนั้นนะครับก็ผู้ชนะนะครับจะเล่นรอบชิงชนะเลิศนะครับในวันที่สิบสี่ต่อไปนะครับรวมถึงการเตะชิงอันดับสามก็จะแข่งขันในวันเดียวกันนะครับก็ติดตามกันได้ว่าไทยเราจะสามารถเข้าไปคว้าแชมป์ได้อีกสมัยหรือไม่นะครับโดยทุกนัดของทีมชาติไทยของเรานั้นก็จะทำการถ่ายทอดสดนะครับทางไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสองนะครับรวมถึง Facebook YouTube ช้างศึก Official ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนราคาบัตรนะครับก็มีทั้งหมดสี่ราคาด้วยกันนะครับในแต่ละโซนนะครับหกร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทสามร้อยบาทก็สามารถตรวจสอบช่องทางการขายบัตรขายตั๋วรวมถึงโซนต่างๆกันได้นะครับช่องทางเว็บไซต์ของ Thaiticket Major นะครับบัตรหนึ่งใบเนี่ยก็สามารถชมการแข่งขันได้สองแมตช์ต่อวันการแข่งขันเลยนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวนะครับขณะที่เป้าหมายใน Kings Cup นะครับครั้งนี้นะครับหลังจากครั้งที่ผ่านมาเราก็พลาดแชมป์ไปนะครับก็ต้องการแชมป์นะครับในการแข่งขันในครั้งนี้เพราะนี่คือถ้วยของประเทศเราผมต้องการชนะทั้งสองเกมและเป็นแชมป์ในครั้งนี้ Kings Cup นะครับมีสองเกมที่จะเล่นและเราไปทำการแข่งขันที่ภาคใต้ผมก็ขอเชิญชวนแฟนบอลนะครับไม่ว่าจะทางทีวีหรือเชียร์ที่สนามนะครับมาเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับชุดเตรียมทีมแข่งขันในศึกฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ห้าสิบที่จังหวัดสงขลานะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ